จ๊ะเอ๋ สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆจ๋าเออ มายายศิริพรเข้าครัวมื้อนี้เอ้ย เวลาที่รอคอยมาถึงแล้ว เมนูอะไรรู้หรือเปล่า <laughs> ตามมาดูเลยนะคะ ว่าจะมีอะไร นี่ตามมาเลยตามมาเลย
นี่จ้ะเพื่อนๆจ้ายายสิสิตำมัน ตำแตงใส่ ใส่อันปลาแซลมอนด้วยจ้ะนี่ อุปกรณ์ก็สิมีพริกกระเทียมมะนาวมะเขือเทศหั่นแล้ว แตงก็หั่นแล้วนะคะ เลยค่ะ เตรียมใส่พริกลงไปเพื่อนๆ สูตรไผสูตรมันเด้อจ้ะสูตรอีฉันต่างหากเด้อ ใส่สีใส่พริกลงไปเนาะ พริกกระเทียมใส่ไปเลยนะคะ ตำค่ะเพื่อนๆตำค่ะ พริกก็ตำออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ยั่วๆแล้วก็ใส่ปลาแซลมอนไปเลยนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ใส่ไปเลย ก็ต้องตำแรงนะเพื่อนๆเดี๋ยวปลาทีเละเด้อค่ะเด้อ นี่ตุยลุยตุยลุยเอาเลยนะคะ เดี๋ยวปลามันจะเละนะคะเพื่อนๆจ๋า อุ้ยน่ากินบ่เพื่อนๆน่ากินบ่ น่ากินไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมเสิร์ฟนะคะ ว้าว นี่ค่ะเพื่อนๆออกมาแล้วตบมือให้หน่อยสวดสวด มาได้ค่ะเพื่อนๆจ๋าทำเสร็จแล้วก็มากินนะคะ มาแซ่บๆน้ำกันจ้ะ มาจ้ะมาพี่น้องจ๋าเพื่อนๆจ๋า ตามใจแฟนเพลง <laughs> มากินข้าวนำกันเพียบึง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  ตำปลาแซลมอนจ้ะเพื่อนๆจ๋าบึงดูงามงามบึงดู มาเด้อมาเด้อ แซ่บๆนำกัน ทั้งกุ้ง ทั้งปลาแซลมอน มาเด้อ พี่ผักหลายๆ <laughs> เดี๋ยวเห็นผักบ่ เดี๋ยวเห็นผักย้ายสิบ่เบิ่งดูพอเพื่อนๆจ๋าหันมาทางพี่เนาะ พี่ แรดิชจ้ะ แรดิชกับหอมป้อมกับกะหล่ำจ้ะเพื่อนๆจ๋ามาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะเพื่อนๆจ๋ามาเด้อ หิวแล้วหิวแล้ว หิวแล้วจ้า มาเด้อเพื่อนๆที่รักทั้งหลาย <laughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อ โอ้ย สีสันโพดโพพี่น้องเอ้ย น้ำลายไหล <laughs> มาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวก่อนสิเว้าให้เว้าสักก่อนก่อนสิกิน ยายสีก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมมาติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อ นั่นล่ะมีข่าวดีมาบอก ผลออกแล้วผลไปตรวจโควิดออกแล้วเมื่อกี้ผลออกมาแล้วจ้ะลูกสาวเบิ่งให้ทางเน็ต ฉลอง บ่ติดโควิด <laughs> บ่ติดโควิดจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นั่นล่ะก็เลยมาฉลองกันมาพี่ผักหลายๆพอจบบ่หลายอย่างห่างหิว มาเด้อเพื่อนๆเอ้ย แซ่บๆนำกันเด้ออืม อืม อืม ยกปูทำก่อน ล้างแล้ว กินได้ทั้งใบ อืม ครับ อืม แซ่บจ้ะแซ่บ ที่อยาก ไปตรวจโควิดเมื่อเช้านี้ก็เลยไปห้าง ไปเห็นก็เลยอยากกิน อือ แซ่บเพื่อนๆ ไปเลย อืม กุ้งกับตัวไง ใหญ่อยู่เดียว มาเด้อ อืม กุ้งก็แซ่บ มากุ้งตัวใหญ่แซ่บพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รัก แซ่บน้ำกันเด้อ พุดพู อยู่ผู้เดียว ลูกสาวเขาไปเรียนเขาบ่อยู่เป็นหมู่ อืม แซ่บ อืม แซ่บแฮง อืม สุดยอดเลยเพื่อนๆ อืม เรดิตอยู่เมืองนอกถือ หอมปอนหมูมาให้ ยัง สดอยู่ ไม่ได้สองสามอาทิตย์เด้อ ขอบคุณด้วยเพื่อนเอ้ย ปลูกผักให้กินน้ำ ยังสำนีแหละ เพื่อนรัก อืม ครับ งามๆ โพดโพ แซ่บ อืม แซ่บพี่น้อง มีนะคือ กุ้ง แซ่บ กะหล่ำ อืม แซ่บเพื่อนๆ อร่อยมากเลย หวานดีๆพี่น้องมันสด กินผักไรโควิดย่าน <laughs> บ่ติดโควิด อืม กุ้งก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ๆ เต็นตัวไหนก็มียายสิบ่อยากมักอยากตัวใหญ่จ้ะ อืม อืม อับ จ้ะ กินแบบจ้ะพี่น้องจ๋า ซัดเอาซัดเอาเผ็ด ขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามาชมด้วยจ้าเด้อขอบคุณผู้ใดที่ชม จนจบ นี่แหละอยากยังก็ไปหามากินแซ่บๆเมื่อยายสิแล้วก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญ กินข้าวแซ่บๆเผ็ด <laughs> นั่นแหละก็มีความสุขความเจริญแล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ละอย่าลืมตามเดิม รักน้อยๆขอให้นานๆแล้วก็ สู้ๆไปด้วยกันเด้อเพื่อนๆเด้อ เลิฟเลิฟเลิฟตามเดิมนะคะเด้อ นั่นแหละ ขอบคุณเพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่มารับชมคือกัน เป็นกำลังใจให้กัน ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่เด้อค่ะเด้อแล้วก็เพื่อนใหม่ให้เข้ามาติดตามแล้วก็ติดตามแล้วก็รอเด้อค่ะเด้อใจเย็น นั่นแหละอาทิตย์หนึ่งเต็มที่อืมคันบ่ไปก็มาทวงได้เด้อเพื่อนๆเด้อทวงกันได้เด้อค่ะเด้อ ตามนี้ไป พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย